ท่านผู้ชมครับมาเก็บตกประเด็นเรื่องสังคมทั่วไปซึ่งผมก็ยังเห็นว่าสำคัญเมื่อวานนี้กรณีมีหญิงคนหนึ่งนะครับขออนุญาตนะเป็นข่าวอย่างนั้นเรียกว่าเด็กเอ็นก็แล้วกัน
ค่ะ
แต่ความจริงเนี่ยไปรู้จักกับชายคนหนึ่งแล้วเหมือนจีบกัน แล้วชายคนนี้ก็ชักชวนไปทำงานได้ค่าจ้างก็ไม่เท่าไหร่ด้วย เหมือนกับว่าไปชงเหล้าเนี่ยน้องไว้ ในบ้านหลังหนึ่ง
ได้ชั่วโมงละ150 บาท
ชั่วโมงละ150เท่านั้นเอง
ค่ะ
ถึงเวลาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มารับแล้วก็เข้าไปที่บ้านปรากฏว่าในบ้านเนี่ยมีอยู่กัน3คน
ค่ะ
คนหนึ่งเป็นเจ้าของบ้านอายุ31ปี อีกคนหนึ่งเป็นคนรับมา
แบบสำนึกผิดบ้าง
อีกคนหนึ่งก็ร่วมในเหตุการณ์
ที่ว่าเขามาทำกับหนูเขาไม่สมควรที่จะมาทำ
พอไปถึงบ้านปรากฏว่าหลังชงเหล้าไป3แก้วน้องคนนี้ไปแจ้งความนะฮะเมื่อวานนี้เนี่ยน้องไบร์ท
ว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศเนี่ย คนหนึ่ง
ที่ชลบุรีนะฮะ
โดน2 ครั้งอีกคนหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คือพอชงเหล้าแค่3แก้วเนี่ยเจ้าของบ้านชื่อชาญณรงค์ก็เปิดฉากลวนลามและบังคับเข้าห้องลงมือข่มขืน สำเร็จไป2ครั้ง อีก2คนตามเข้ามารุมโทรมเวียนเทียนกันข่มขืนตั้งแต่5 ทุ่มถึงตี 5
แล้วก็บอกอย่าเสียงดังนะ
คนหนึ่งเนี่ยไป 2 ครั้งอีกคนหนึ่งอีก1ครั้ง จากนั้นทุกคนสมใจแล้วเนี่ยตัวคนที่ชวนมาเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ส่งมากลับห้องเช่าเมื่อตอนเช้า เธอปรึกษากับเพื่อนแล้วไปแจ้งความที่โรงพักสัตหีบ เธอบอกว่าตอนนั้นหวาดกลัวถูกข่มขู่ไม่ให้ร้อง จำใจ สุดท้าย ตัดสินใจมาแจ้งความเนี่ย
ก็นั่งเล่นได้สักพักหนึ่ง เขาก็ให้เข้าไปนั่งข้างในแล้วเขาก็ชวนหนูให้เล่นยาแต่หนูบอกว่าหนูไม่เล่นค่ะจนตี 1แล้วค่ะเขาก็เริ่มแบบคน ตัวอ้วนอะค่ะ เขาก็เริ่มแบบทำร้ายจับแขนไว้ล็อกไว้ดึงไว้ข่มกับที่นอนหนูก็ไม่ยอมหนูก็พยายามดิ้นบอกว่าหนูจะกลับบ้านไปส่งหนูหน่อยหนูขอร้องหนูก็ไหว้เขา แต่เขาไม่ยอมเขาบอกว่าน้องอยู่เฉยๆนิ่งๆสิถ้าน้องยอมอ่ะเดี๋ยวพี่ทำแป๊บเดียวพี่ชอบน้องนะเขาก็ว่าอย่างเงี้ยค่ะแต่หนูก็ดิ้น เพื่อไม่อยากให้เขาทำแต่ว่าสู้แรงเขาไม่ได้เพราะเขาตัวใหญ่
ท่านผู้ชมครับ ตัวเจ้าของบ้านชื่อกฤษดาอายุ31ปีเนี่ยอยู่ระหว่างพักโทษนะฮะคดียาเสพติด ตั้งวงเสพยาไอซ์กัญชากันอยู่อย่างที่บอก ตำรวจตามจับกุมมาได้2คนนะครับคนแรกคือกฤษดาอายุ27อีกคนหนึ่งก็คือนายชันณรงค์อายุ31คนนี้แหละเจ้าของบ้านที่พักโทษอยู่ แล้วก็อีกคนหนึ่ง นะยังหลบหนีอยู่เนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
ก็คือนายอานนท์อายุ33ปี ข้อหาเนี่ยหนักหนาสาหัส นี่ ล่าสุดน้องไบร์ทปรากฏว่าน้องผู้เสียหายเนี่ยบอกนะครับว่าหนึ่งในคนที่ยังหลบหนีอยู่เนี่ยดูเหมือนจะโทรศัพท์มาขอให้ยอมความ
บอกว่าให้ยอมเขาเดี๋ยวเขาจะรับเลี้ยงดูแลเองแต่เธอยืนยันเธอไม่ยอมค่ะเธอจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดและจะไม่ยอมให้เขาลอยนวลด้วย
ขณะที่หนึ่งในคนที่ตกเป็นผู้ต้องหาเมื่อวานนี้ที่ตำรวจจับมาได้คือกฤษดา ยอมรับว่าข่มขืนจริงนะฮะ โดยที่อ้างว่ารุ่นพี่ที่เป็นเจ้าของบ้านชานรงค์ บอกว่าชอบผู้หญิงคนนี้แล้วไล่ทุกคนออกไป แล้วลงมือข่มขืน จากนั้นก็เรียกอีก2คนเข้าไปเวียนเทียน นายคนนี้ยอมรับว่าไม่มีเจตนาจะพามาให้เพื่อนรุมโทรมยังโกรธเจ้าของบ้านที่ทำกับหญิงสาวที่ตัวเองจีบอะไรกันเนี่ย
อืม
นี่ฮะ เดี๋ยวตามดูนะนี่คนหนึ่งและผมย้ำเลยว่าโทษอย่างนี้เนี่ยโอ้โห จะไม่รู้หรอกว่านรกเนี่ยคืออะไรน้องไบรท์
อืม
ไปดู